รู้ไหมครับ รัตนะที่สองของพระรัตนตรัยคืออะไร ในวันนี้ช่องคู่บุญคู่คนของเราจะมาเข้าสู่คำสรรเสริญรัตนะที่สอง ซึ่งก็คือพระธรรม หรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพ วินโยหีติ ฟังดูยาว แต่แท้จริงแล้ว แค่หายใจช้าๆ แล้วแปลทีละคำ ใจเราจะเบาสบาย คำว่าสวากขาโต แปลว่า ตรัสดีแล้ว หมายถึง พระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั้น ชัดเจน ครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ภควตา คือ โดยพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นการยกย่องว่า พระธรรมนี้มาจากผู้รู้จริง ตรัสรู้จริง ไม่ใช่ใครพูดเองตามความเห็นส่วนตัว ธัมโม คือพระธรรม หรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง โดยถ้าจะแปลรวมๆแล้ว ในท่อนนี้ก็จะหมายถึง พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เป็นแสงสว่างแห่งปัญญาที่นำทางผู้คนสู่ความพ้นทุกข์ โดยพระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วนั้น มีคุณ6ประการ เปรียบเสมือนแสงสว่างที่ไม่มีวันดับ และเข้าใจได้ด้วยตนเอง สันทิฏฐิโก เห็นได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันมา แต่เราสามารถสัมผัสผลของธรรมได้ จากการลงมือปฏิบัติจริง อากาลิโก ไม่จำกัดด้วยเวลา ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นเรียนรู้ธรรมเมื่อไหร่ เวลาใด มันก็จะให้ผลเสมอ เหมือนเมล็ดพันธุ์ดีที่ปลูกเมื่อไหร่ก็ออกดอกได้ เอหิปัสสิโก จงมาดูเถิด ธรรมะไม่ใช่สิ่งลึกลับหรือห้ามสงสัย แต่กลับเชิญชวนให้เรามาทดลองด้วยตัวเอง มาดู มาศึกษา และรู้ด้วยใจ เพียงธรรมคุณ3ประการนี้ ใจเราก็เริ่มสัมผัสได้แล้วว่า ธรรมะไม่ใช่ของไกลตัวเลย และในตอนหน้า เราจะไปต่อกันอีก3ประการของธรรมคุณที่เหลือครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าธรรมะทำให้ใจคุณสงบลงในวันนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง